เราอยู่กับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการอาวุโสและนักกลยุทธ์จาก ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทย แล้วก็คุณธีรวุฒิการนิพากุลนะคะจาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคพอจำไม่ได้สัปดาห์ที่แล้วใครเริ่มก่อนนะคะ
อ่าสวัสดีครับผมเริ่มก่อนครับครั้งนี้ให้ทางพี่ธีรวุฒิบ้างครับ
ครับ
โอเคโอเคพี่จุงวันนี้ให้พี่จุงเริ่มก่อนเลยธีมที่จะ
<laughs> ครับ
ครับ
คุยกันคือ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามุมพี่จุงมองว่าว่า จี ดี พี มันจะถูกปรับลดลงหรือเปล่าในในมุมของพี่จุงมองยังไงแล้วมันจะตลาดหุ้นจะยังไงต่อคะ
ครับ เอ่อ ในมุมของ จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจริงๆ
ค่ะ
คิดว่าถ้าเทียบกับความรู้สึกก่อน ก่อนที่จะเกิดการระบาดโควิดเนี่ย ผมคิดว่าตลาดจะค่อนข้าง bullish กว่านี้นะ เช่นอาจจะมองไป สี่เปอร์เซ็นต์ บวกบวก
อ่า
บวกลบนิดหน่อย ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นการพูดกันในระดับ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะครับ คือลงมาครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่า impact ของโควิดที่เข้ามาระบาดรอบนี้อาจจะทำให้ครึ่งปีแรกเนี่ยเราสูญเสียโมเมนตัมไป นะครับ แน่นอนถ้าถามว่าในมุมของ จี ดี พี กระทบตรงนี้กระทบกับการลงทุนไหมเนี่ย ก็ต้องยอมรับมันก็อาจจะกระทบในเชิงของการคาดหวังเรื่องการ turnaround ของหุ้นผลประกอบการต่างๆนะครับ
อ
แต่ก็ตามเนี่ยผมืคิดว่า
ม
เวลาในภาวะที่เวลาคนมองว่า จี ดี พี มันหดตัวลงเนี่ยธีมของนักลงทุนเนี่ยตราบใดเนี่ยถ้าเขายังคิดว่ามันมี potential ที่จะหุ้นยังขึ้นได้มีความเสี่ยงที่ต่ำเนี่ยเขาก็พยายามหา sector ที่มาเล่นอยู่อย่างถ้ามองในมุมระยะสั้นเนี่ยถึงแม้ว่าคนคาดการณ์ว่า
ค่ะ
จี ดี พี จะหดเนี่ยคนก็จะไปเล่นหุ้นในกลุ่มที่เป็นพึ่งพิงปัจจัยภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์ commodity base ต่างๆนะครับหรือว่า หุ้นกลุ่มส่งออกและกลุ่มท่องเที่ยวถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องโควิดนะคนก็จะเล่นในธีมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าภาพระยะสั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็น commodity พลังงานเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเก็งกำไรจากราคาน้ำมันจากราคาสินค้าภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นภาพระยะสั้นเพราะว่าอาจจะทำให้เมื่อราคาสินค้ามันเริ่มลงอ่ะมันก็อาจจะมีการ take profit แต่อีกมุมมองหนึ่งสมมุติว่าถ้าเรามองไกลกว่านั้นนี่คือกลุ่มนักลงทุนระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มนักลงทุนที่กลางหน่อยเนี่ย แต่กลุ่มนี้เราจะเรียกว่าเป็น contrarian ละในมุมมองผมนะครับเพราะว่าอ่าเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็น
ชาวสวนเลย
permanent หรือว่าเป็นปัจจัยโครงสร้างที่เปลี่ยนไป มันเกิดจากการที่ระบาดรอบใหม่แล้วก็ต้องควบคุมเชื้อการกิจกรรมทางเศรษฐกิจอาจชะลอตัวลงแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางการฟื้นตัวกลับในระยะกลางถึงระยะยาวเมื่อวัคซีนมากลุ่มนี้เขาก็จะเลือกช้อปปิ้งหุ้นที่โดนผลกระทบจากกำลังซื้อที่หายไปตรงๆแล้วรอช้อนจังหวะที่ ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายกลุ่มนี้ก็จะถือนานหน่อยละแต่สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งแต่กลุ่มแรกอาจจะเล่นเดือนหนึ่งสามเดือนแล้วก็เลิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จี ดี พี ที่ลดลงเนี่ยมีมีผลต่อการเคลื่อนไหวของหุ้นแต่ ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยเลือก strategy หรือว่าเลือกตัวตนของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนถ้าเก็งระยะสั้นระยะสั้นก็อาจจะเลือกหุ้นที่มันเทรดระยะสั้นแต่ถ้ามองภาพระยะยาวอาจจะมองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้อาจต้องตัดสินใจว่าตัวเองเป็นคนไทยไหนด้วยนะครับ
อืมกลางถึงยาวนี่อีกอีกสักรอบได้ไหมคะกลุ่มไหนนะคะ
แต่ถ้าเป็นกว้างกลุ่มถึงยาเนี่ยเราเลือกตัวที่โดนกระทบตรงๆจากเรื่องของผลกระทบกำลังซื้อนะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกนะครับกลุ่มธนาคารกลุ่มพวกนี้เราเชื่อว่าเขาโดนตรงๆนะแต่เชื่อว่ามันเป็นการผลกระทบชั่วคราวกลุ่มนี้เราคิดว่าอาจจะจังหวะหาจังหวะช้อนช้อนซื้อถือลงทุนระยะกลางระยะยาวไปได้
อืม ค่ะ
นะครับ
โอเคคุณธีรวุฒิให้มาสองกลุ่มคุณต้องไป define ตัวเองว่าเป็นแบบไหนนะคะสั้น หนึ่งถึงสาม เดือนหรือว่ากลางถึงยาวเพราะว่าจะเลือกหุ้นคนละ sector กันอ่ะมาถามคุณกิตพลบ้างคุณกิตพลมองยังไงคะ
ครับก็มองว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งมกราคมตรงนี้นะครับตอนธันวาเนี่ยกระทรวงการคลังก็เคยคิดบอกไว้แล้วว่าประมาณสักมกราเนี่ยเขาจะปรับ จี ดี พี ลงนะจากเดิมสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อืม
เราก็คิดว่าถ้าเราไปดูสำนักวิจัยต่างๆหรือไปดูหน่วยงานอื่นของภาครัฐเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นตัวเลขนี้ขยับลงมาในระดับประมาณเหลือ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในช่วงสั้นมันอาจจะเป็นปัจจัยที่กระทบซึ่งจริงๆแล้วมันก็เข้าใจได้ว่าไอ้กลุ่มที่เกี่ยวทางด้านการท่องเที่ยวภาคบริการต่างๆเนี่ยยังไงหรือกลุ่มที่เกี่ยวกับกำลังซื้อในประเทศยังไงมันต้องได้รับผลกระทบแน่นอนจากการระบาดของโควิดและรอบใหม่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามาดูแล้วเนื่องจากเศรษฐกิจโลกในช่วงหลังเราจะได้ยินคนพูดคำว่า
ค่ะ
K-shape มากขึ้นก็คือบางกลุ่มโดนบางกลุ่มไม่โดนเพราะฉะนั้นโอเคเรารู้ว่ากลุ่มที่โดนเนี่ยผล
อ่า
กระทบเนี่ยมันจะเริ่มเห็นให้เราชัดเจนมากขึ้นหลังจากก่อนนั้นเนี่ยทุกตัวฟื้นขึ้นมาได้หมดเพราะว่ามันต่ำเกินไปแต่วันนี้ครับพอต้องมาดูต่อยอดแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าตลาดเองก็จะเริ่มไปมองว่าถ้างั้นแล้วใครที่มันไม่กระทบซึ่งในเมื่อกำลังซื้อในประเทศมีปัญหากลุ่มที่มันจะไม่ค่อยกระทบก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับทางด้านของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับอย่างเช่นพวกพลังงานปิโตรเคมีซึ่งพวกนี้มันสะท้อน
ค่ะ
demand ระดับโลกที่ดีขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับกลุ่มพวกนั้น soft commodity พวกนี้ก็น่าที่จะได้ประโยชน์นะครับนอกจากกลุ่มพวกที่อิงกำลังซื้อต่างประเทศแล้วเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพวกประเภทที่มันเรียกว่าเอ่อมี มีลงยันเอาไว้ว่ารายได้มันจะต้องประมาณเท่านี้ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกของทางด้าน utility นะครับโดยเฉพาะพลังงานทดแทนบางตัวซึ่งอาจจะมีสัญญาณในเรื่องของการขายไฟอยู่ถ้าไม่ใช่ว่าโรงไฟฟ้าขัดข้องหรือเกิดไฟไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับกำไรหรือว่ารายได้ก็จะไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่ามันก็จะยังมีตัวที่ลงทุนได้ในภาวะที่ถึงแม้ว่า
ค่ะ
จี ดี พี จะลดลงครับ
อืมชอบคำว่ากลุ่มที่ลงยันเอาไว้แล้วตอนแรกก็แบบ question ในใจเอ๊ะกลุ่มไหนนะมีการลงยันเอาไว้แล้วจริงๆถ้าฟังจากทั้งสองท่านแล้วมันมีกลุ่มที่ที่มองตรงกันอยู่ก็คือ soft commodity พลังงานปิโตรเคมีซึ่งซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีความมีความสวิงอยู่แล้วแหละตามตามทิศทางของราคา commodity ในตลาดโลกนะคะ มองว่ามันยังยังไปได้ได้อีกไกลมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันมาเพื่อให้เราสามารถ trading ได้ในระยะสั้นๆค่ะคุณคุณกิตพลก่อนก็ได้
โอเคครับ ก็มองว่าตรงนี้ก็ต้องเราต้องมา selective buy มากขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นกันมาหมด แต่ว่าจากตรงนี้ไปเราต้องเริ่มมาถามตัวเองแล้วว่าในกลุ่มไหนเนี่ยที่มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นต่อเนื่องไปจาก step ปัจจุบันนะครับ ซึ่งพอเรามาดูแล้วเราก็จะพบว่าถ้าเป็นในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลือก จี ซี ถ้าเป็นกลุ่มหุ้นใหญ่เราเลือกปตท.นะครับ เหตุผลคือเราคุยนักวิเคราะห์ทางพื้นฐานมาว่าโอเคณวันนี้หลายตัวมันดีมาก็จริง แต่ว่าหลายตัวที่ตลาดทำประมาณการกันเนี่ยมันก็อาจจะถือได้ว่าโอกาสจะอัปเกรดเพิ่มในแง่ของกำไรมันเริ่มยากแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังมีตัวที่อัพได้ก็คือตัวของ จี ซี นะครับ เพราะ spread ดีจริงๆแล้วก็ตัวปตท.เองเนี่ยปีที่แล้ว
อืม
หกสาม เนี่ยลูกบางสายธุรกิจมันมันเลวนะครับ แต่พอปีนี้เหมือนทุกคนทำตัวเป็นคนดีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก๊าซธุรกิจโรงกลั่นธุรกิจปิโตรก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้มันก็เลยจะดีก็น่าจะครบทุกสายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวใหญ่เราจะเลือกสองตัวนั้นที่เราคิดว่าต่อให้พลาดพลั้งเข้าไปปุ๊บเจอจังหวะตลาดมีปรับฐานพอดีเลยนะครับ หรือมีทำกำไรพอดีเนี่ยเเราพอที่จะแก้สถานการณ์โดยการไปถัวหรือการไปดึงให้ต้นทุนของหุ้นเราเนี่ยมันปรับลดลงได้นะครับ
ค่ะ อ
ถ้าเป็นหุ้นืเล็กหน่อยนะครับแล้วก็มองว่าตัวที่มันอิงกับพวก
ม ค่ะ
commodity นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างอาม่าที่เป็นเดินเรือซึ่งค่าระวางเขาขึ้นกับพวกของทางด้าน ไอ้น้ำมันปาล์มนะครับตัว ที วี โอ ซึ่งลิงก์ถั่วเหลืองนะครับหรือว่าอย่าง พี ที จี ที่ทำปั๊มน้ำมันพวกนี้แล้วค่าการตลาดดีขึ้นแล้วก็น่าจะได้เรื่องของปตท. เอา โอ อาร์ เข้าตลาดด้วยเนี่ยพวกนี้ครับแล้วก็มองว่ามันก็ยังมีรูมในการที่จะเลือกเอ่อลงทุนแล้วก็จะไม่แล้วก็ไม่ไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของตัว จี ดี พี ที่มันปรับลดลงครับ
โอเคค่ะ โอ้ ฟังคุณกิตพลนี่ได้หลายตัวเลย พี่จุงสู้ไหมคะ
ครับครับคือถ้าถ้าถ้าตัดไปธีมแรกที่เราเลือกนะครับ คือธีมที่ มีความป้องกันจากการการซื้อในประเทศเนี่ยเราเลือกสองตัวนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นกลุ่มส่งออก แล้วก็อิงกับเรื่องของ แพลตฟอร์มของการเติบโตของการออนไลน์ทั้งหลายนั่นก็คือตัว เอส ซี จี พี นะครับปูนซีเมนต์แพคเกจจิ้งนะครับเราเชื่อว่าตัวเนี้ย growth ไปทาง e-commerce ได้ด้วย แล้วก็เรื่องของการที่พึ่งพิงตลาดทั้งเอเชียเอเชียนะครับแล้วเพิ่งไปซื้อกิจการมา ก็มองว่าตัวเนี้ย น่าจะได้ประโยชน์จากการเติบโตจากภายนอกนอกจากภายในนะครับ ตัวที่สองที่เราเลือก consumer เนี่ยก็จะเป็น ซี อาร์ ซี นะครับเกาะธีมเดียวกันก็คือการ turnaround ของฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังกับการมาของตัวธุรกิจ e-commerce นะครับและอีกตัวนึงที่เราชอบคือตัวไทยยูเนียนนะครับเราคิดว่าการส่งออกตรงเนี้ย
ค่ะ
น่า turn กลับมาได้ แล้วก็ตัวอยู่เขาอยู่ใน cluster ของสมุทรสาครซึ่ง impact ในเรื่องโควิด เพราะนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างมันคลี่คลายเนี่ยก็น่าจะที่จะเกิดเห็นการ rebound กลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าสามตัวนี้ก็อาจจะมองว่าเป็นช่วงที่สามารถเลือกซื้อได้ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดตลาดปรับตัวลงมาเราคิดว่าโอกาสจะย่อตัวเขาเนี่ยไม่น่าจะเยอะนะครับก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะสวิงกลับขึ้นมาด้วยซ้ำถ้าเกิดตลาดมีการปรับทิศเลิกจากกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มอะไรนี้ก็เอาวนกลับเข้ากลุ่มพวกนี้ได้นะครับ
โอเคค่ะ คุณกิตพลคะมีคำถามจากคนดูที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ อยากจะขอคำแนะนำว่าภาวะแบบนี้เนี่ยเราควรจะกระจายความเสี่ยงไปอย่างน้อยเอ่ มีคือควรจะมีหุ้นในพอร์ตสักประมาณกี่กี่กลุ่มกี่ตัวประมาณนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแง่ของจำนวนกลุ่มนะครับแต่ว่า
อืม
ในปีที่มันมีความผันผวนหรือว่าเวลาที่ตลาดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคือเราควรจะมีเงินสดในมือที่เพิ่มขึ้นนะครับเอ่อเหตุผลก็คือว่าสมมุติว่าเราอยู่ในจุดที่มันเริ่มมีความเสี่ยงต่อแรงทำกำไรซึ่งไม่ว่าจะเกิดขึ้นแถวๆ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หรืออาจจะโชคดีตลาดขึ้นไปถึงใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ค่อยมีเทคเนี่ยอย่างไรก็ตามถ้าสมมติว่าเราถือหุ้นเต็มพอร์ตเลยเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือก็ก็ขึ้น่ไม่ขึ้นนะครับก็ก็ต้องปล่อยไปนะลดน้ำหนักได้อย่างเดียวแต่ว่าสมมติเกิดมันไม่ได้โชคดีนะลงไปเจอกันแถว
ใช ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ปลายๆก่อนนะครับ โดยเหตุผลบางอย่างเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บแล้วเราถือหุ้นอยู่เต็มที่เลยปัญหาคือเราจะไม่ได้มี benefit จากการที่มีโอกาสหรือมี opportunity ในการที่จะซื้อหุ้นที่มันอยู่ๆก็ลดลงมาทันทีเลยเนี่ยนะครับดังนั้นการมีเงินสดในมือบ้างจะสำคัญกว่านะครับผมคิดว่าตอนนี้ ในแง่ของธุรกิจอาจจะกระจายอยู่สัก สองสาม sector นะครับแล้วก็มีเงินสดในมือประมาณสักครึ่งนึงนะครับตรงนี้จะช่วยทำให้ถ้าเราเจอความผันผวนเนี่ยเราจะมีโอกาสในการแก้สถานการณ์ซึ่งพยายามเน้นเลือกหุ้นที่ดีไว้นิดนึงนะครับแล้วก็แทนที่ถ้าเราไม่เก่งเรื่องของการบริหารจังหวะก็ให้เน้นบริหารต้นทุนของหุ้นแทนครับ
ค่ะ อืมโอเคค่ะได้ค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราในช่วง Analyst Battle นะคะคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะแล้วก็คุณธีรวุฒิการนิภากุลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ